งั้นขออนุญาต อัดหน้าจอไว้นะครับ
ไม่ได้เป็นเด็กเลย
เอาแหละสำหรับวันนี้นะเราจะมาเล่นเกมกันนะครับ ซึ่งเกมในวันนี้ครูก็เตรียมมาให้แล้วนะครับไว้ฝึกสมองกันนะครับเป็นเกมที่เหมาะกับวิชาวิทยาการคำนวณมากๆเลยนะครับ เอาปิดไมค์หน่อยเร็วอย่าพูดแข่งปิดไมค์ก่อน
ปิดไมค์
ปิดไมค์ก่อนเดี๋ยวเพิ่งพูดแข่งนะโอเคมา อ่ะ เดี๋ยวครูขออนุญาตแชร์หน้าจอแล้วกันนะครับแชร์ทางหน้าจอไปเลย โอเค โอเคครับ
โอ้
โอเค
อะไรอ่ะ
เห็นหน้าจอชัดเจนไหม
เห็น
ค่ะวิทยาการคำนวณนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะ ปกติแล้วเนี่ยวิทยาการคำนวณเนี่ย เวลาครูให้หนูเรียนก็จะเรียนเกี่ยวกับพวกโจทย์ใช่ไหมพวกแบบ ผึ้งใช่ไหมที่เดินตามช่องอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็จะฝึกกระบวนการคิดใช่ไหมครับซึ่งวันนี้ครูก็จะมีเรื่องเพิ่มเติมจากกระบวนการคิดมาให้หนูนะครับนั่นก็คือเรื่องของ การฝึกให้หนูเนี่ยเป็นคนช่างสังเกตนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นฝึกการเก็บรายละเอียดนะครับอ่ะเรามาวอร์มสมองก่อนเขาเรียกว่าลับสมองคร่าวๆนะครับ
ความว่าไงวอ
เขาเรียกว่าเกมเงาครับถ่ายภาพจากเงานี่คือเงาของใครเอ่ย
ดู
ปิกาจูเป็นคำตอบที่
แน่นอน
พอ
ปิกาชู
พอ
อะไรเอวา
ปิกาจูเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ นี่
เย้
เป็นลูก
ตบมือ
อ๋อมีคนจะเข้าห้องเหรอแป๊บหนึ่งนะครับ
ชู
มีคนจะเข้าห้องแป๊บหนึ่งโอเค
หายไปผลิต
ปิกาจู
อ่ะ ต่อไปอันนี้เป็นเงาของใคร
โดเรมอน
โอเคอ่ะพอ
เลมอน
ถูกต้อง
เลมอนไป
อ่ะอันนี้เงาของใคร อ้าวเงียบเงียบ อมองอัดใช่ไหม เป็นคำตอบที่ เป็นคำตอบที่ผิดครับ ผิด อันนี้ไม่ใช่อมองอัดอันนี้ผิด อันนี้คือหมาน้อย
ทำไมมันเกิดกันอย่างนี้ล่ะ
โอเคโอเคล้อเล่นล้อเล่น
หมาน้อยกู ปิดเสียงดิ
อ่ะปิดไมค์ก่อน
หมาน้อยหมาน้อย
ปิดไมค์ก่อนปิดไมค์ก่อนขอครูอธิบายก่อน
นั่นคืออะไรวะหมอทำอย่างเงี้ย
ปิดไมค์ก่อนปิดไมค์ก่อนขอครูอธิบายก่อนโอเค สิ่งที่ครูจะบอกหนูในวันนี้ก็คือ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเล่นทายภาพจากเงาเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่หนูเคยเจอมาก่อนแล้วหนูเอาสิ่งนั้นนะมาเป็นคำตอบมันคือภาพจำในอดีตนั่นเองนะครับ อย่างรูปนี้ก็คือภาพจำในสมองหนูว่ามันคือ Among Us แต่พอเปิดข้างในมาแล้วเนี่ยมันไม่ใช่นะครับก็คือสิ่งที่ครูจะบอกก็คือสิ่งที่หนูเห็นเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่หนูคิดซะทีเดียวนะครับ อ่ะ เรามาเล่นเกมจริงๆกันดีกว่านะครับ
เหลือ
จำเกม
การเรือเดิน
ใครเปิดไมค์ทิ้งไว้ใครเปิดไมค์ทิ้งไว้ปิดไมค์ ใครเปิดไมค์ทิ้งไว้ปิดไมค์ให้ครูหน่อยโอเค อ่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมกันก็คือเกมที่เป็นเหมือนกับผึ้งที่เราเล่นกันใน code.org นะฮะแต่นี่ครูทำขึ้นมาเองนะครับอ่ะ เราจะมา เดินเรือกันนะครับเดินเรือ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 นะครับ ก็คือ กฎง่ายคืออย่าโดนกินนะครับห้ามโดนมังกรกินห้ามโดนฉลามกินห้ามโดนปลาหมึกกินห้ามล่องเรือไปชนกับโขดหินนะครับเก็บสมบัติให้ได้ เก็บสมบัติให้ได้ทั้งสองอันนะครับ เก็บสมบัติให้ได้ทั้งสองอันนะครับอ่ะครูให้เวลาสัก2 นาทีนะครับหนูก็ เดี๋ยวครูจะเรียกให้ตอบแล้วกันนะครับ โดยใช้ลูกศรเนี่ยเราจะเอาลูกศรเนี่ยไปวางเป็นช่องช่องช่องนะครับอ่ะ
ครูคะจุดเริ่มต้นคือไดโนเสาร์เหรอคะ
จุดเริ่มต้นก็คือกัปตันเรือสิ
กัปตันเรือ
ใช่เก็บสมบัติให้ครบนะครับหนูจะเดินทางไหนก็เดี๋ยวให้เวลาคิดก่อนนะครับสัก2 นาทีเชิญครับ เดี๋ยวครูจะเรียกตอบสัก2 คนแล้วกันเนาะ ช่วยๆกัน อ่ะ น่าจะหลายๆคนน่าจะได้แล้วนะครับน่าจะได้แล้วเนาะ เดี๋ยวครูจะทำเป็น2ชุดแล้วกันนะครับ เป็นลูกศรไว้เนี่ยใช้ไว้2ชุดดีกว่านะฮะเพราะว่ามันน่าจะมีเขาเรียกว่ามีความเป็นไปได้อื่นอยู่นะครับ อ่ะ
ครูครับทำไมครูคอมกูวัดจัง
อะไรนะ
ครูครับทำไมคอมกูวัดจัง
อ่ะ เอาใครดีเนาะดูสิ อ่ะซีดีกว่าซี ช่วยครูหน่อยซี อ่ะซีไปทางไหนก่อนดี โหลไม่ได้ยินเลยซี
หนูซี
ไปทางไหนก่อนดีซี
อีซีก็ไหวไหมเนี่ย
ซีคิดอยู่ซีไหวไหมเนี่ย
ไปทางขวาแล้วก็ขึ้นบน
อ่ะไปทางขวาก่อน
แล้วก็ขึ้นบน
แล้วก็ขึ้นบนแป๊บนึงนะครับซี
จะได้ไปกล่องสมบัติที่หนึ่ง
ไปทางขวาแล้วก็ขึ้นบน
ขึ้นบน
ก็จะได้สมบัติที่หนึ่งแล้วไงต่อครับ
แล้วก็ลงมาแล้วก็ไปขวาอีก
อะไรนะ
ลงมาแล้วก็ไปขวาอีก
ลงมาแล้วก็ไปขวาอีก
ลงมาทางเดิมอย่างเงี้ยเหรอซี
ใช่ลงมาทางเดิม
ได้ลงมาทางเดิมแล้วไงต่อ
แล้วก็ไปขวาอีก
อ้าวถ้าไปขวาอีก ก็ชนหินนะ
ลงมาถึงไอ้ตรงขวาที่ให้เลี้ยวขึ้นไปข้างบนนะคุณครู
เนี่ยเหรอ
เออฮะ
อ่าอย่างงี้ แล้วไงต่อ
แล้วก็ ขวาอีกรอบหนึ่ง
ขวาไปอีกแล้วไงต่อ
แล้วก็ขึ้นข้างบน
แล้วก็ขึ้นข้างบน แล้วไงต่อ
แล้วก็ขึ้นข้างบนอีก
ขึ้นข้างบนอีกแล้วไงต่อ
แล้วก็ขึ้นข้างบนอีก
ขึ้นอีก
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 ลีเก่งมาก
แล้วก็เลี้ยวขวา
แล้วก็เลี้ยวขวาได้ดิแล้วไงต่อ เลี้ยวขวาตรงนี้แล้วไงต่อ
แล้วก็เอาขึ้นบนเลย
แล้วก็ขึ้นบนเลยก็จะได้สมบัติใช่ไหมสองอัน
ใช่
อันนี้คือของ C นะครับ เรามาดูของเพื่อนคนอื่นกันบ้างนะครับ ไหนดูซิมีใครบ้าง มีใครอยากตอบไหม มีใครมีวิธีที่สั้นกว่านี้ไหม หมูตุ๋นดีกว่าหมูตุ๋นไข่ตุ๋นน่ะเมื่อกี้เห็นหน้าลอยเข้ามานี่ไง เปิดไมค์เลย ช่วยกัน
ศูนย์
ยังไงก่อนสิ
อืม อย่างแรกเหรอคะก็ เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาค่ะ
ค่ะ เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวขวาอีกค่ะ
เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวขวาอีกก็ลงล่างนะ หมายถึงขึ้นบนหรือเปล่า
ขึ้นบนค่ะขึ้นบน
ขึ้นบนแล้วไงต่อคะ
แล้วก็ เลี้ยวซ้ายค่ะ
อ๋อได้สมบัติแล้วใช่ไหม
ได้สมบัติแล้ว
เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ค่ะเลี้ยวขวาค่ะเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาแบบนี้เหรอ
ค่ะ
แล้วไงต่อคะ
แล้วก็ขึ้นบนค่ะ
ขึ้นบนอ๋อเดี๋ยวนะ ขึ้นบนอย่างนี้เหรอ
ค่ะ
แล้วไงต่อ
เลี้ยวขวาค่ะ
เลี้ยวขวา โอเคเลี้ยวขวาค่ะ
แล้วก็ขึ้นบนค่ะ
ขึ้นบนอีกโอเคค่ะขึ้นบน
แล้วก็เลี้ยวขวาค่ะ
แล้วก็เลี้ยวขวาอีกได้ค่ะ
แล้วก็ขึ้นบนค่ะ
แล้วก็ขึ้นบนก็ถึงเหมือนกันใช่ไหมเก็บเหมือนกันของตอนแรกของ C เป็นขึ้นไปเก็บแล้วก็ลงมาแล้วก็อ้อมขึ้นไปอันนี้ก็คือขึ้นไปเลี้ยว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 ขึ้นไป มีใครมีวิธีที่ไม่เหมือนอีกไหม แบบนี้ได้ไหมแบบนี้ได้ไหม มาทางนี้ เดี๋ยวครูเขียนให้ดูดีกว่า นี่แบบนี้ได้ไหม มาทางนี้เก็บ ขึ้น เก็บไปแล้วก็นี่ได้ไหม
ได้ค่ะ
แบบนี้เดี๋ยวให้ดูอันใหญ่
ได้ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะ
ๆนี่ อุ้ยไม่ใช่
ได้ค่ะ
คุณครู เดี๋ยวนะไดโนเสาร์มันสามารถอยู่ในทะเลได้ด้วยเหรอ
มาคือ
มันเป็นมังกร มันคือมังกร
คุณครู
ผมนึกว่าจระเข้ หนูก็นึกว่า
มังกรน้ำเหรอ
โอ้โหจระเข้มันเหมือนที่ไหนล่ะ
เสา
มันคือมังกร
เป็น
มังกรน้ำใช่ไหม มันเป็นมังกรไม่ใช่เหรอนะ
อ่ะ ซึ่งถ้าแบบนี้ก็จะมี2วิธีใช่ไหมครับที่ไปง่ายๆเดี๋ยวครูทำให้ดูอีกเส้นหนึ่งนะ
หน้าตามันเป็น
ก็จะเป็นเส้นนี้ครับ
ก็จะ เลี้ยวขวาแล้วก็ขึ้น
ติดติดติด
เส้นนี้ใช่ไหมครับ
แล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็ขึ้นแล้วก็ เลี้ยวขวาแล้วก็ขึ้น
ก็จะเป็นแบบนี้ให้ดู ปึ๊บเห็นไหมมันก็ได้เหมือนกันใช่ไหมครับได้เหมือนกันหมดเลยใช่ไหม ยังไงก็ได้
แล้วเราจะอ้อมเรือได้ไหมอะ
อะไรนะ
อ๋อหนูรู้ละ
ของ C คือขึ้นไปแล้วก็กลับลงมาไงมันเสียเวลาไงเราก็ขึ้นไปแล้วก็ยาวไปเลยไงใช่ไหมหรือจะอ้อมอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ
ชา
แปลว่าเราก็จะเห็นแล้วว่ามันเนี่ยได้ หลายแบบนะครับ เดี๋ยวขอออกก่อนนะครับเดี๋ยวต้องสอนน้องต่อ เรามาเล่นกันอีกสัก2เกมนะครับเป็นเกมลับสมองอีกเกมหนึ่งนะครับที่ครูทำขึ้นมานะครับ
อีกเกมหนึ่งโอ้
เป็นเกมจับผิดภาพนั่นแหละแต่ว่าเป็นภาพใหญ่แต่ก่อนจะไปภาพใหญ่เนี่ยเรามาทำภาพเล็กก่อนง่ายๆนะครับ
อะไรอ่ะ เวียนหัว เวียนหัวเลย
หัว
เขาบอกว่า ให้ช่วยชายคนนี้ค้นหาตะเกียงของเขา มันจะมีตะเกียงซ่อนอยู่ในภาพถ้าใครเจอแล้วเนี่ยกดไมค์แล้วบอกครูได้บอกชื่อด้วยนะว่าหนูชื่ออะไรว่าเจอแล้ว
แป๊บนึงนะเจอแล้วครับเจอแล้วครับเจอแล้วค่ะ
หนึ่งนะคะครูหนูขอหาก่อน
ชื่ออะไรชื่ออะไรใครเจอแล้ว
ไม่รู้ใช่หรือเปล่า
ไม่หนูชื่ออะไร
มัชราสิงงาม
พัชระเจอตรงไหนคะ
ข้างบนหมวก
ข้างบนหมวกเป็นรูปตะเกียงเหรอคะ
คล้ายๆ
ตรงนี้ถูกต้องครับนี่ตรงนี้นะพัชระสิงห์งามครับถูกต้อง
ถูกต้อง
โอ้หาเร็วมากเลยนะอีกรูปหนึ่งแล้วกัน
กูกะว่าจะตอบเด็ก
ให้หาขวดที่ซ่อนอยู่ในภาพ
ใช่ค่ะ
เดียวอยู่ตรงเดียว
ใครเจอแล้วบอกชื่อตัวเองนะครับแล้วเดี๋ยวครูจะเฉลยให้
เอออยู่ตรงไหนอ่ะเอ้ยมองไม่เห็นเลยนะ
หาดีๆหาดีๆ
ภาพนี้เนียนมาก เนียนมากภาพนี้
หน้าจอสามารถขยาย เดี๋ยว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 
ไม่เห็นมีเลย
อยู่ตรงเทียน
ตะเกียงก็ไม่ใช่
ไหนอ่ะ หาก่อน
ให้หาให้แม่มาช่วยดูด้วยก็ได้นะใครแม่อยู่ใกล้ๆอะ
พ่อ มาช่วยดูหน่อย
<laughs> สี่สี่เรียกพ่อ
เนี่ยมันต้องหารูปขวดในเนี้ยอันไหนอ่ะ
เหมือนจะเจอแล้ว เหมือนจะเจอแล้ว
ใครเจอแล้วบอกชื่อด้วยครับชื่ออะไร
ที่มันเป็นรูปขวดอ่ะ ไหนอ่ะไม่เห็นมีเลย
นาทีปัตสีครับ
ชื่ออะไรนะ
เจอตรงไหน
นาทีปัตสีครับ
นาทีเจอตรงไหนครับ
อ๋อ อยู่ตรงรองเท้า
ตรงไหนนาที
ตรงเจอตรงไฟครับ
ตรงไฟไม่ใช่นะครับยังไม่ใช่
หนูเจอแล้ว
เจอไหนตรงไหนตรงไหน
อยู่
ตรง
ตรง
ถูกต้องครับอยู่ตรงเท้านี่โอเคไหม
โอ้ ต้องให้พ่อช่วยนะเนี่ย
ต้องให้พ่อช่วยด้วยโอเคโอเค
ใช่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 
ภาพต่อไปภาพต่อไป
หาแทบไม่เจอ
ให้หาแมวที่ซ่อนอยู่ในภาพ
เออแมวจะซ่อนอยู่ในภาพอีกแล้ว
โอ้ มันอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวครูมาหนูหาไปก่อน
ไหนอ่ะ
โอ้โหว่าจะเจอครูสักประมาณ1 ปีนะครู
โอ้ โห ในรูปมันเป็นหมา แต่คุณครู
นั่ง แล้วแมวอยู่ไหนเนี่ย
หลังๆมันเริ่มยากเลย ตอนแรกๆมันง่ายตอนหลังๆมันโคตรยากเลย
โอ้เพื่อนหนูบอกว่าแมวผสมพันธุ์กับหมา
น่าจะใช่นะแฝดเราว่าอย่างนั้นแหละมันผสมพันธุ์กันแล้ว
หมาแมวเหรอหมาแมวหมาแมว
สมพันธุ์เหมือนกันจริง
แมวอาจจะเป็นหน้าของผมแล้วไง
เออเหมือนแมวจริง
หน้าเหมือนแมวจริง
ครูครับ
นี่ไงเอาขนหมามาต่อเอาตัวหมามาต่อแล้วก็หั่นหัวแมวมาครึ่งนึงแล้วก็ติดกาว
เจอแล้ว ครูครับ
ครูคะหาไม่เจอค่ะ
ครูหาไม่เจอ
นาทีปัตสีครับนาทีปัตสีครับ
เจอค่ะ
ครูไม่อยู่ครูไปไหนไม่รู้
ครูเป็น
เจอ
เฉลยค่ะ
เจอยังเจอยัง
ยัง
ยังเลยค่ะ
นาทีปัตสีครับ
ยอมยังยอมยัง
ยอมแล้วค่ะ
ยอม
ยังค่ะ
เอา
ยอมแล้วครับ
ตกลงยอมไม่ยอม
ยอมแล้วครับ
ไม่ค่ะ
อยู่ต้น
เจอแล้วครับ
หลบหมาครับ
ไอ้มีคนเจอแล้วเหรอไหนใครเจอ
ตรงไหน
แมวมันนอนอยู่บนต้นไม้อะครูหัวมันจุ่มไม้อยู่
ถู กต้องชื่ออะไรเนี่ยหนูชื่ออะไร
เป็นการบริษัทคำอ่านครับ
โอ้สุดยอดเลยนี่ครับเพื่อนเจอแล้วนี่ไง
ไหนอะคะ
ใช่เหรอ ตายว่ะ
<laughs>
ยังเหมือนหมาจิ้งจอกอ่ะ
อ่าอีกรูปหนึ่งหาเสือให้เจอมีเสือซ่อนอยู่ในรูป
นี่ไง โอ้หาอะไร คุณเห็นเสือ
ค่ะกลาง
ภูเขา ล่ากวางหรือไม่
เริ่มเห็นแล้ว
โอ้ย
ครู
ครับครับ
แล้วค่ะ
อะไรนะอะไรนะ
เขา
หัวกวางถูกต้อง ใจเย็นอย่าตะโกนครูแสบหู
แต่หัวได้หรือเปล่า
อ่ะ
แต่แรกผมจะถามว่าเจอ
อีกรูปหนึ่งดาบของนักสู้คนนี้อยู่ที่ไหนหาดาบให้เจอ
ดาบอยู่บนเท้า
อยู่ตรงเท้าค่ะ
อุ้ยตาไวมากเลย
ของคน
ถูกต้อง
โอ้
ใครเอาดาบไปใส่เท้า
อ่ะปิดไมค์ก่อนทุกคนปิดไมค์ก่อน ปิดไมค์ก่อนครับทุกคนปิดไมค์ก่อนแล้วฟังคุณนะครับ ต่อไปจะเป็นเมื่อกี้หนูซ้อมไปแล้วเป็นเกมเหมือนคล้ายๆแบบจับผิดภาพอะไรเงี้ยแต่ว่ามันแค่ของหนึ่งชิ้นไงภาพเดียวหนึ่งชิ้นภาพเดียวใช่ไหม ซึ่งโจทย์สุดท้ายละอันนี้โจทย์สุดท้ายของวิชาเรียนวันนี้ละนะครับก็จะเป็นหาของ8ชิ้นใน1ภาพนะครับ เดี๋ยวครูจะเปิดรูปให้ดู โอเครูปเป็นแบบนี้ครับ
อ๋อ
อย่าเพิ่งดิเงียบก่อน
เห็นไหม ค่ะ
ฟังครูก่อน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 
เจอถุงค่ะ
อย่าเพิ่งฟังครูก่อนเดี๋ยวครูให้เวลานะครับให้เวลาประมาณไม่เกิน5นาทีนั่นแหละนะครับแล้วเดี๋ยวครูจะ ให้หนูตอบนะครับทีละคนนะครับ แล้วเดี๋ยวใครเจออะไรก็มาช่วยกันวงนะครับครูจะเปิดภาพนี้ค้างไว้นะครับให้เวลาคิดประมาณ 2-3 นาทีก่อนเชิญครับ
ขอคิดก่อนนะคะเจอถุงแล้ว
ปิดไมค์ด้วยใครคิดก็ปิดไมค์ด้วยครับอย่าเสียงดัง
อันนี้หนึ่งแล้วก็
ต้องจอใหญ่นะเฮ้ยจอนี่แหละ มองเห็นอยู่เนาะมองเห็นเนาะ
เห็นค่ะตอนนี้หนูหาได้4 อย่างแล้วค่ะครู
หาไปก่อนครับอย่าพึ่งนะครับ
ผมเพิ่งหาได้สองอย่าง
อ่ะ น่าจะใช้เวลาพอสมควรแล้วนะครับอ่ะ เดี๋ยวครูถามทีละคนดีกว่านะครับ
จะหมดแล้วครับครู
ใครดีเนี่ย
หนูเจอแล้วหนูเจอแล้วหนูเจอแล้วขอ หนูเจอแล้วหนูเจอแล้วต้อง
อ่าซีก่อนก็ได้อ่ะซีเจออะไรบ้างว่ามา
หนูเจอถัง
ถังอยู่ไหน
ถังอยู่ตรงไอ จะเรียกว่าไงดี ถังอยู่ตรงกล่องสะสมบัติอะคุณครูเห็นไหม
โอเคหนึ่งอัน
ใช่ ส่วนไอถุงนี่ อยู่ตรงใกล้ๆกันเลย
โอเคถุงอยู่ใกล้ๆกันถูกต้อง
เนี่ยเออไอตรง แล้วก็เชือกอยู่ตรง เชือกอยู่ตรงพวงมาลัย
เชือกอยู่ตรงพวงมาลัยเชือก เนี่ยเหรออันนี้เหรอ
ใช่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 
อันนี้ยังไม่ถูกนะซีอันนี้ผิดอ่า เดี๋ยวให้คนอื่นบ้างให้คนอื่นบ้าง พึงแพ้ได้ไหมพึงแพ้
โอ้
เดี๋ยวนะคะเชือกไหนเชือกอันนี้มันไม่ถูก
อ่ะ
เชือกอันนี้มันไม่ถูก
หาเชือกไม่เจอเลย
อ่าหนูไหมไอชื่ออะไรเนี่ยศักดาเอ้ยไม่ใช่ชื่ออะไรนะ มียูเนี่ยลายเนี่ยชื่ออะไรนะ
โอ้
มีใครอยากตอบไหมมีใครอยากหาไหม
หนูค่ะ
โอ้ค่ะหนูค่ะ
หัวรูปเนี่ยหาเชือกอยู่
ผมเจอสามอย่าง
ไหนใครเจออะไรนะ
หนูค่ะ
เชือกแต่ไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ใช่
ผมเจอสามอย่าง
ค่ะ
ครูคะหนูเจอแล้วค่ะ
ว่ามาค่ะเจออะไรคะ
อยู่
ตรงเจอ
ใกล้
อะไรนะ
เจ็บ
ๆค่ะ
ไม่ได้ยินเลยหมูตุ๋นอะไรนะ
ปืนอยู่ตรงใกล้ๆถุงเลยค่ะ
อ๋อปืนโอเคถูกต้องปืนอยู่ใกล้ๆถุงเลย
ใช่ปืนอยู่ตรงใกล้ๆถุง
เขาหาหยังเดี๋ยว หาทั้งหมดหาหยัง
ส่วนตีที่มันหมุนๆแล้วมันจะมีเนี่ยไอ
อันนี้แปดอ่ะ
โอ้หาอยู่มินี่บ่ล่ะ
อือฮึ น่าเสือยังไม่เห็นเลยครูคะหนูเจอค่ะ
หนึ่งสอง
ใครนะคะใครชื่ออะไรหนูชื่ออะไร
อันที่หกเหรอโอ้อันที่หกมันอยู่ง่ายมาก
ชื่อตังเจริญค่ะ
เจริญว่าไงหนูเจออะไรคะ
เชือกอยู่ตรงบันไดค่ะ
เชือกอยู่ตรงบันไดฝั่งนี้เนาะอยู่ตรงไหนคะ นี่ใช่ไหม
อยู่ตรงราวบันได
ถูกต้องค่ะอยู่ตรงราวบันได
ไอตาไม่ดีโอ้
ตะเกียง
เนียน เนียนมากมาก
ชื่ออะไรนะ
ครูคะหนูเจอแล้วค่ะ
ว่ามาค่ะหนู
หนูเจออาสีเหลืองๆแล้วค่ะครู
อยู่ตรงไหน
ไอตัวบิงบิงบิง
บนค่ะ
อยู่ฝั่งไหนนะ
อยู่ฝั่ง
โอ้ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
ถ้ามันสังเกตดีๆมันจะเห็น
ฝั่งที่มี
ถ้าสังเกตดีๆมากๆมันจะเห็นใจกัน
อันนี้เหรอ
ขอใบ
ใช่ค่ะอยู่ข้างบนค่ะ
โอเค
ใช่ ถูกต้อง
ครู
กันให้เดาว่าอยู่ตรงไหน
คะหนูเจอสมุดค่ะ
อะไรนะ
ค่ะหนูเจอแล้วค่ะ
เจอหนังสือ
ว่ามาค่ะหนูเจอแล้ว
จะอะไร
เจออันสีทองทองค่ะ
อยู่ตรงไหนคะ
อยู่ข้างที่ขับอะค่ะ
โอเคข้างพวงมาลัยค่ะ
มันเรียกว่าพวงมาลัยไม่เคยนั่งรถ
โอเค ถูกต้อง
ครูคะหนูเจอค่ะ
เจออะไรคะ
อะไร
เจอหนังสือค่ะ
หนังสืออยู่ไหนคะ
อยู่ตรงบันไดค่ะ
อ๋อ
อยู่ไหนนะ
อยู่ตรงบันได
บันไดค่ะ
บันไดถูกต้อง
เจอแล้ว
ครูคะผมเจอตะเกียงครับ
ค่ะหนูเจอกันแล้วค่ะ
แป๊บหนึ่งนะครับทีละคน
เจอครับ
อันสุดท้ายอยู่ไหน
ตะเกียงอยู่ตรงที่ชั้นวางของอะครู
อยู่ข้างบนของบันไดอ่ะ
โอเคข้างบนของบันไดถูกต้อง
ใช่
โอ้ใจเย็นใจเย็นโอ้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 ดีใจ โอเคเก่งมากเลยหาได้ทุกคนเลย
มันง่าย
เฉลยก็คือ
ยกเว้นเชือกอะ
ซึ่งพอเป็นอย่างนี้นะ เฉลยนะครับเดี๋ยวเฉลยให้นะครับ
ค่ะหนูเจอถุงสี ทองค่ะ
เฉลยก็จะเป็นแบบนี้นะครับทั้งหมด8ชิ้น คราวนี้เรามาคุยกันหน่อยนะครับบางคนเนี่ย สังเกตบางคนก็คือจะมองของทีละชิ้นแล้วก็หาทีละชิ้น หรือหลายๆคนเนี่ยก็จะจำของทั้งหมดให้ได้ก่อน
เดียวไปเลย
แล้วก็มองจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้าย หรือบางคนเนี่ยมองจากบนลงล่าง หรือบางคนเนี่ยมองไปเรื่อยๆมั่วๆ เจอก็ตอบ ไม่เจอก็ไม่ตอบนะครับ ซึ่งทุกคนก็หาเจอเหมือนกันนะครับ สิ่งที่ครูจะบอกคือวิธีที่หนูใช้เนี่ยนะครับ จากวิธีไหนเนี่ยมันได้คำตอบทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่า แต่ละวิธีเนี่ยจะมีความต่างกันก็คือเรื่องของความถนัดของหนูว่าหนูถนัดวิธีนั้นไหมหนึ่งหรือสองคือวิธีเหล่านั้นเนี่ยทำให้หนูเนี่ยหาได้เร็วหรือช้าต่างกับเพื่อนนะครับ
หนูมองทั่วๆอันไหนที่มันคล้ายไกล
น้อง
กันก็ดูดีๆ อันไหนที่อยู่ไกลหนูก็จะ
ซึ่งวันนี้นอกจากกระบวนการคิดแล้วเนี่ยก็จะเป็นการฝึกการสังเกตนะครับ แล้วก็จัดระบบสมองนะครับแล้วก็ให้สัมพันธ์กับสายตาเนาะ
คุณครู วันนี้มีงานไหม
ไม่มีงานครับนี่จะปล่อยแล้วอ่ะใครมีคำถามไหมจะปล่อยแล้ว
ไม่
ไม่มีกันเลยเนาะ
ภาพต่อไปคุณสองร้อยปสองเหรอ
ใช่ครับ
ปสองครับ
อ่ะ
ใครแชร์หน้าจออะ
ถ้าเกิดว่าไม่มีแล้ว เดี๋ยวเราเจอกันวันอังคารหน้าโอเคไหม
ค่ะ
โอเคงั้นเจอกันอังคารหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณ
คนแชร์หน้าจอ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย
บาย สวัสดีค่ะ แชร์หน้าจอด้วย
ค่ะสวัสดีค่ะ